ถามว่าเสียดายไหมมันเสียดายกันทั่วประเทศครับ เสียดายยังไงก็ผมให้เจ็ดศูนย์เม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวผมให้เจ็ดศูนย์ห้าถูกต้องไหม วิ่งเจ็ดรูดเจ็ด เลขออกเจ็ดศูนย์ตัวสุดท้ายมันไม่เป็นห้ามันเป็นศูนย์ เจ็ดศูนย์เนี่ยเราเข้าเลยนะเม็ดเดียวเราเนี่ยแต่มันไม่ได้อยู่คู่นี้ถ้ามันเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยถูก แต่มันดันไปอยู่คู่หน้าทำให้ไม่ได้ตั้งแล้วผมก็เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มุดดินนะผมก็เลยไม่ถูกนะศูนย์ศูนย์เจ็ดผมเยอะมาก อ่าแล้วก็ ห้ามันลงล่างก่อนห้าหนึ่ง ถ้าห้ามันไม่ลงล่างเนาะมันเอาศูนย์สักตัวอยู่บนมาเป็นล่างศูนย์หนึ่งบนมันคงเป็นเจ็ดศูนย์ห้าแต่ก็เสียดายแต่อย่างที่ทราบครับ เลขวิ่ง โหต้องบอกว่าถึงหลุดก็ยังเข้าวิ่ง หรืออาจจะเข้ารูด ถ้างวดสองมกราไม่คำนวณผิดคือเลขวิ่งเลขรูดนี่เข้ามาห้างวดติดแล้ว อ่างวดนี้จะเป็นงวดที่หกงวดนี้ผมให้แปด นะครับความน่าจะเป็นของแปดอย่างที่ทราบกันดีว่าผมวิเคราะห์ให้แล้วก่อนคลิปหน้านี้ ผมจะยืนยันให้ดูอีกครั้งว่าความน่าจะเป็นของแปดเนี้ยความมั่นใจของผมเนี่ย ยังพอมีอยู่บ้างไหมนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บหนึ่งนะครับความมั่นใจของแปดนะครับค่อนข้างที่จะเด่น แปดในที่นี้ค่อนข้างที่จะเด่นและแปดอยู่นี่มีอยู่ทั้งหมด สามตัวด้วยกัน ค่อนข้างที่จะเด่นเลยแปดนะครับ แปดนี่ค่อนข้างที่จะเด่น <coughs> เดี๋ยวนะผมไปไล่ดูก่อนแปดนี่เด่นมากเลยนะครับก็มีโอกาสลุ้นครับสำหรับแปดนะครับแปดเป็นตัวที่เด่นมากถือว่าเด่นเด่นสุดๆเหมือนกัน นะ เนี่ยผมดูให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วที่เด่นเม็ดเดียวเลยเด่นเม็ดเดียวก็คือ เดี๋ยวนะแปด แปดแปดนี่น่ากลัวเพราะว่า ถ้าเลขมันติดเบิ้ลก็ออกได้แค่แปดแปด แต่ว่าแปดแปดผมว่ามันไม่น่าจะใช่แปดแปดมันต้องแปลตามหลักที่เรา เรียนกันมาก็คือแปดสองตัว ฉะนั้นผมว่าตัวที่น่ากลัวที่สุดถ้าไม่ใช่แปดแปดก็คงเป็นแปดสองครับอืม ทำไมถึงเป็นแปดสอง แปดสองตัวไหมพี่น้อง ถ้าสูตรเดิมก็คือตำแหน่งเจ็ดศูนย์ก็คือแปดแปด แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะออกแปดแปดมันน่าจะออกแปดสองสองแปด อ่า อีกตัวหนึ่งที่รองลงมาที่สวยรองน้อยกว่าแปดสองก็คือแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่คือตัวสูตรแรกสูตรเม็ดเดียวจริงๆคือแปดเจ็ด ตัวที่สามที่สวยก็คือแปดห้าส่วนเจ็ดสองนั้น ไม่ได้สวยเยอะ นะครับไม่ได้สวยเยอะแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะตัดออกนะไม่ควรที่จะตัดออกนะครับอ่า เลขแปดเจ็ดสองห้านี่คือเลขวินเลขวินอ่าสี่คู่เราเลยถือว่า ถือว่าชัดเจนดีในในงวดนี้นะครับเนาะ สูตรหลักผมอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยผมหาไม่เจอ เดี๋ยวนะผมขอดูหน้าสูตรหลักมีไหมอ่านี่นี่นี่มาดูสูตรหลักกัน <coughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วกันกำลังวิเคราะห์กันสดๆนะครับว่าไม่รู้จะสดได้เท่าไหร่ นะ ก็เอาเป็นว่า แปดเจ็ดสองห้า ถือว่าค่อนข้างชัดเจนในงวดนี้นะครับ แล้วก็ ฝันนะครับเข้าเรื่องความฝันกันเลยเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับเนาะความฝันก็คือทุกคนจำงวดสี่สามได้ไหมงวดสี่สามคืองวดที่ผม โพสต์คลิปแล้วบอกว่า ชื่อนี้จะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้ง อ่าคืองวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า งวดที่แล้วงวดนั้นผมให้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่เม็ด เม็ดรองผมคือสี่สามสามสี่ เม็ดรองผมก็คือสี่สามสามสี่ครับ เอฟ ซี เม็ดรองผมก็คือสี่สามสามสี่นะครับผมอนุญาตอัดคลิปครับเม็ดรองผมก็คือสี่สามสามสี่ในงวดนั้น อ่า แล้วผมฝันว่าพ่อผมเนี่ย ท่านมาเข้าฝัน แค่มาเข้าฝัน ทั้งที่ไม่เคยได้มาและอายุพ่อคือสี่สาม <coughs> เลขออกสี่สามเมื่องวดนั้นอ่าแต่ว่าเป็นบน นะครับ อ่าแล้วงวดนี้ผมฝันอีกแล้วผมฝันว่าพ่อผมมาเข้าฝันสี่วันติด ตอนแรกเข้าฝันสามวันผมไปบอกแม่บอกว่าแม่ พ่อมาอีกแล้วพ่อคือใครพ่อก็คือคนอยู่ในถ้ำนั่นไงจะมีรูปใส่ผ้าสลงกับรูปอ่าองค์ปู่ที่หนวดเขายาวหนวดเขายาวนั่นคือปู่ใหญ่พ่อนี่เป็นร่างทรงของปู่ใหญ่นะครับพ่อคืออาจารย์ของผม คืออาจารย์คนก่อนแล้วก็เสียชีวิตไปด้วยวัยสี่สิบสามปีอ่า พ่อมาเข้าฝันผมเมื่อวานเนี่ยผมไปหาแม่หมอแม่มันก่อนเนาะเมื่อลืนผมบอกแม่ว่าแม่พ่อมาเข้าฝันผมเนี่ยสี่ไอ้สามมือซ้อนเลยเด้ ห้วยขันพ่อมาหาสิจะถึงเลขตัวลูก มาซอยพ่อมาซอย แล้ว เมื่อเช้าเนี่ยช่วงรุ่งเช้าเนี่ยผมก็ยังฝันอีกว่าพ่อมาขับรถให้เลย มาขับรถให้แล้ว ผมก็ฝันไปหลายเรื่องแต่อีกเรื่องนึงผมพิมพ์ไว้ก็คือผมน่ะมีปืน มีปืนแล้วก็มีเด็กผู้หญิงผมจูงแขนเด็กผู้หญิงแล้วก็มีปืน ปืนนี่ เป็นอย่างนี้บ่เป็นเจ็ดก็ได้เป็นบ่แต่ว่าเป็นหนึ่งก็ได้แต่ว่าปืนสำหรับผมเนี่ยผมแปลเป็นแปด ปืนก็คือแปด ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายคือหนึ่งเด็กผู้หญิงคือสองนั่น ซึ่งมาตรงเลยก็คือแปดสองสองแปดถ้าฝันแบบนี้คือผมฝันว่าพ่อเนี่ยมาเข้า มาหาผมนี่สี่วันซ้อนวันแรกผมก็ฝันถึงพ่อวันที่สองฝันถึงพ่อวันที่สามฝันถึงพ่อวันที่สี่ฝันถึงพ่อมาขับรถให้พอมาขับรถให้ในมือผมนี่มีปืนแล้วก็มีเด็กผู้หญิงนะครับปืนก็คือแปดเด็กผู้หญิงก็คือสอง แปดสองสองแปดผมฝันแบบนี้แล้วก็งวดที่ออกสี่สามก็คือหนึ่งธันวาที่ผมกลับมาสร้าง มาเป็นตำนานอีกครั้งมาสร้างชื่อเสียงอีกครั้งก็คืองวดนั้นผมก็ฝันถึงพ่องวดนี้ผมฝันหอดแล้วอีกแล้วพี่น้องแต่ไม่ใช่ฝันวันเดียวผมฝันสี่วันซ้อน ให้ทุกคนลองไปแปลดูแต่ความฝันของผมก็จะประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปในถ้ำเพราะผมไม่ได้เข้าถ้ำมาสองงวดผมจะเข้าไปขอแล้วก็ไปจับปิงปองจับเสี่ยงโชคดูว่ามันจะตรงไหมนะครับเป็นคลิปหน้าผมจะเข้าไปก็ขอพ่อเอ้ยปู่เอ้ย ขอซื้อจิตไปถึงเนี่ย เลขเนี่ยก็มีแต่สุยมีแต่เสียด พี่น้องเฮาก็เหมือนเงินกันละล่ะ <coughs> ลางคนเบิ่นก็ท้ออยู่ เพิ่นตามเพิ่นก็ท้อผู้ลางคนเพิ่นก็ด่า เออคือยังบอกแล้วนะพี่น้องถ้าสิด่ากันเนี่ยอย่ามาตามซะเด้อเพราะผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกหยัง เออถ้าบ่อยากด่ากันก็ไปซื้อเลขเจ้าของจังบ่ได้เสียเงินจังบ่ได้มาด่ากันส่วนแนวทางนี่ผมให้เนี่ยผมบ่ฮู้อีหลีว่ามันสิออกบ่ออกผมมักส่วนตัวไผมักก็ตามบ่มักก็ผ่านอย่าไป คิดหยังหลายนะครับคันถือก็ถือน้ำกันผิดก็ผิดน้ำกันมีส่ำนั้นล่ะพี่น้อง กะผมก็พยายามขอพร พยายามเฮ็ดดีที่สุดอยากให้เพียงพ่อแม่พี่น้องถือทุกคน เดึกเดึกดื่นดื่นตีสี่นี่คือจังมือนี่ตีสี่กว่ากว่านี่ก็บ่นอนมานั่งอัดคลิปให้ขอพรให้ เป็นหยังคืออัดยามมื้อเดึกก็คือช่วงที่มีสมาธิที่สุดมาอัดขอพรให้พี่น้องไปขอพรเดึกๆไปผู้เดียวก็ไปหนาวก็หนาวย่านก็ย่านเสี่ยงก็เสี่ยงผีก็ย่านคนก็ย่าน ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องถือเลขที่ผ่านมาเนี่ยแม่นมันหลุดอีหลีพี่น้องเอ้ยลองคิดเบิ่งดีๆ มันก็ยังใกล้เคียงอยู่เด้ ผมให้เจ็ดศูนย์ห้ามันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ผมให้เจ็ดศูนย์มันก็เข้าอยู่เจ็ดศูนย์น่ะพี่น้องลองคิดเบิ่งดีๆแต่มันไปอยู่คูณหน้าซื่อๆมันก็เลยบ่ได้เงิน ดีก็ผมให้แล้วบ่ใกล้เลยเด้แม่นบ่ดีก็ผมให้เจ็ดศูนย์ไปออกพูดเก้าเก้าจังซี่มันจังบ่ใกล้ แม่นบ่งวดที่ออกให้สี่หนึ่งมันก็ออกห้าหนึ่ง งวดให้สองสี่มันก็ออกสองสามพี่น้องเมื่องวดนี้ให้เจ็ดศูนย์มันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่าแต่ยังน้อยเด้อเรียกวิ่งหางวดเข้าไปสี่งวด อ่าผู้ใดวิ่งผู้ใดสายวิ่งสายลูดนี่ก็สิเปอร์เซ็นต์มันก็สิหลาย ยังน้อยมันก็ใกล้เคียงอยู่เด้อพี่น้องกับ โปรดเห็นใจนะอย่าอย่าด่าคักหลายคันสิด่าผมแนะนำบ่ต้องมาตามเลขผมเลยหนีไปนะครับ ไปคิดเอาเองมันจังบ่ได้มาด่าคนอื่น เออมันจังบ่ได้มายากนำคนอื่นนะครับ หลายคนก็บอกว่าเมื่อไหร่มึงสิเศร้าให้ ผมก็ลงอยู่ในช่อง YouTube ผมผมก็ทำมาหากินของผมเนาะถ่ายคลิปถ่ายหยังผมไป นะครับคันบ่มักก็อย่าเข้ามาเบิ่งส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยผมบ่อยากไปโต้ตอบกับหมู่เจ้าดอก เออผมโต้ตอบไปมันก็บ่ดีต่อต่อผมคนก็มองว่าโอ๊ยอาจารย์ยังคือเถียงเป็นแท้ ทั้งที่ผมว่าอาจารย์นอตตี้นี่เว้าม่วนที่สุดเลยเด้ในบรรดาคนให้เลขมาเนี่ย บ่มวนบ่มวนบ่พอเลขมาแล้วก็ให้เลยบ่ได้ลีลาจากเม็ดบ่ได้กักเลขบ่แม่นแม่นหลังหวยออกพร้อมคันถือผมก็บอกว่าถือ คันบ่ถือผมก็บอกว่าโอ้ยมันบ่ถือเด้อขอโทษหลายๆผมบ่เคยมาขี่ตั๋วคน บ่เคยแล้วก็ยังบอกตลอดว่าเลขเนี่ยผมบ่ฮู้เด้อว่ามันสิออกอีหยังดีก็ผมไปบอกว่ามาแน่นอน นะบ่มีทางนะครับแล้วก็ บ่ได้เสียเงินเสียทองใส่ให้ฟรีออกปุ๊บให้ปั๊บ หลายคนมาคือให้เร็วแท้มันสิอั้นโอ้ยขันเลขมันสิอั้นครับสิให้ซ่าให้เร็วมันก็อั้นคือเก่าก็ยังน้อยก็ได้ซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะเออ ดีก็บ่ให้ตัวอยากให้ผมลีลาอยู่บ่อยากให้ผมให้ซ่าๆอยู่บ่ เฮ็ดได้เด้อยากให้ผมเก็บเงินเขา